ชุดที่สี่ของไหลนิ่งนะครับ ก็มีอยู่สองข้อนะสองข้อ ใน แบบหัดท้ายบท ของเรื่องนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อสิบหกนะข้อสิบหก จะขอวาดรูปเลยนะครับดูเราดูวาดรูป ดูโจทย์ก่อน แท่งไม้ลูกบาศก์ยาวด้านละสิบเซนระหว่าง รอยระหว่างน้ำและน้ำมันดังรูปด้านล่าง ต่ำกว่าผิวรอยต่อ ระหว่างน้ำและน้ำมันสองเซน หาแรงดันลัพธ์ที่กระทำต่อผนังด้านข้าง ของไม้แต่ละด้านเป็นกี่นิวตัน ให้ถอพอของน้ำมัน ศูนย์จุดหก ตอนนี้มาดูนะข้อนี้ให้เป็นแท่งลูกบาศก์ นะครับแท่งลูกบาศก์ เพราะฉะนั้นเราก็คิดด้านไหนก็ได้ เหมือนกันหมด นะแรงดันแต่ละด้านจะ เท่ากันนะครับเท่ากันตอนนี้ อีกอันก็คือน้ำกับน้ำมันก็ตามรูปน้ำความหนาแน่นหลักการก็คือน้ำความหนาแน่นมากกว่าก็จะลอย อาจจะจมอยู่ด้านล่างนะน้ำมันก็จะลอยอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับถามแรงลัพธ์ก็ต้องเป็นแรงดันลัพธ์ของน้ำนะครับ อ่ะก็มาวาดรูปเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรจะให้ดูพื้นที่ พื้นที่ก็ให้ดูด้านตามรูปเลยนะครับพื้นที่ก็ดูตามรูปเลย ตามนี้เลยนะครับ ส่วนแรงนี้จะให้ดูด้านข้าง นะเพราะเราเขียนลงบนกระดาษไม่ได้เรามองไม่เห็น โอเคนะครับรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาดูซิมีอะไรที่เกี่ยวข้อง นะครับ เอฟ หนึ่ง เห็นไหมฮะ เอฟ สอง ตามรูปเลย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะ ความยาวเพื่อหาพื้นที่นะครับ นะตามนี้นะครับแล้วก็ จุดที่จะเกิดความดันเพื่อหาแรงดันนะครับก็เป็น หนึ่ง พี หนึ่ง ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ พี สอง แล้วก็ พี สาม เรามาดูเขาต้องการอะไร เพราะนั้นโจทย์ถาม F ลับ ซึ่งเท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำถาม นะ ตอนนี้เรามาดูแต่ละตัวนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง หาอย่างไร เอฟ หนึ่ง เมื่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ที่เราจะหานะครับ เอฟ หนึ่ง ของเรานะครับจะหาได้จาก พี หนึ่ง บวก พี สอง ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง เช่นเดียวกัน เอฟ สอง ก็จะหาได้จาก พี สอง บวก พี สาม ส่วนสอง คูณ เอ สอง เป็นสมการที่ สาม ตอนนี้เราจะมาดูอันง่ายๆก่อนนะครับ ง่ายๆก่อน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ดูรูปเลยนะครับ เมื่อ เอ หนึ่ง พื้นที่ เอ หนึ่ง เท่ากับ เห็นไหมครับ ส่วนแรงเงาสีแดงส่วนนี้ทั้งหมดเลย กว้างเท่าไหร่ กว้างแปดเซน ยาวสิบ แปดสิบ ตารางเซน เปลี่ยนเป็นตารางเมตรเลย แปดสิบ คูณสิบ ยกกำลัง ลบ สี่ ตารางเมตร เอ สอง ล่ะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ สอง ส่วนนี้ สีเขียวนะครับ ตามรูปสีเขียวตรงนี้ ก็เป็น เอ สอง เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่ ยี่สิบ ตารางเซน สองคูณสิบ ยี่สิบ คูณสิบ กำลังลบ สี่ ตารางเมตร อ่ะ เราจะทำเอาเก็บไว้ นะครับ มาต่อเลย ตอนนี้มาดู หา พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ความดัน มาพิจารณาความดัน เราได้ พี หนึ่ง เท่าไหร่ พี หนึ่ง พี หนึ่ง อยู่ใต้น้ำมันนะครับ ระยะเท่าไหร่ สองเซนนะครับ ก็เป็นโรน้ำมัน คูณ G คูณ สองเซน ใส่เลขเลยนะครับ น้ำมัน ทพ ศูนย์จุดหก ก็ หกร้อย คูณ สิบ คูณ ศูนย์จุดสอง ได้เท่าไหร่ครับ สองเซน ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ สองเซน ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาสคาล อ่าเช่นเดียวกันต่อเลยตัวที่สองนะครับ พี สอง ขอแก้เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนงง เอ๊ะยี่สิบความดันบรรยากาศ นิวตันต่อตารางเมตรปาสคาลนะครับใช้อ่านเอาแล้วกัน พี สอง พี สอง เราเท่าไหร่ พี สอง ก็อยู่ใต้น้ำมันเหมือนเดิมแต่ว่าลึกเท่าไหร่สิบเซน โรน้ำมันคูณ G สิบเซนนะครับ ก็หกร้อย คูณสิบคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ หกร้อยปาสคาล เช่นเดียวกัน พี สาม ล่ะ พี สาม เป็นของเหลวสองชั้นนะครับก็เป็นโรน้ำอ่าโรน้ำคูณ G คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร สองเซนนั่นแหละบวกอะไรครับ บวก พี สอง นะครับ ก็ได้ สองจุดศูนย์สอง คูณ สิบสอง คูณ หกร้อย ได้ เท่าไหร่ สองร้อยนะครับสองร้อย สองร้อยบวกหกร้อยเป็นแปดร้อยปาสคาล อ่าตอนนี้ ดูสิอ่าต่อไปได้แล้วเมื่อครบหมดแล้วก็เอาไปแทนเลยแทนในหนึ่งนะครับ ก็แทนในหนึ่ง แทนเอ้ยแทนแทนในสองหา เอฟ สอง ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหกร้อย ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง แปดสิบ สิบกำลังลบสี่ นะครับอ่าได้เท่าไหร่เอ่ย สองจุดแปดแปด นะครับ เอฟ สอง ล่ะ หกร้อย บวกแปดร้อย ทั้งหมดส่วนสองคูณเท่าไหร่ คูณ ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสี่ ได้ออกมา หนึ่งจุดสี่ ศูนย์ นิวตันเพราะนั้นก็สรุปได้เลย สรุป สิ่งที่เราถามนะซิกมา F ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดแปดแปด บวก หนึ่งจุดสี่ ได้ สี่จุดสองแปด อ่ะโอเคนะครับอันนี้ ข้อสิบหก ต่อไปข้อสิบห้า จากรูปหาแรงดันน้ำที่กระทำต่อท่อ A หาแรงดันน้ำตรงไหนเอ่ยคือตัวนี้ F ถ้าเราทำตัวอย่างสิบหก หรือข้อสิบหกได้แล้วเราก็จะเห็นว่าก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันก็เหมือนกับ เอฟ สอง อะหา เอฟ สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ พี หนึ่ง พี สอง ก็จะได้เขียนเป็นสูตรได้ก็คือ โจทย์ถาม F ซึ่งเท่ากับ ตามรูปเลยนะ พี หนึ่ง บวก พี สอง ทั้งหมดส่วนสอง คูณ A ได้เท่าไหร่ แล้วก็มาไล่ทำทีละตัวนะครับเมื่อ พี หนึ่ง เท่ากับเป็นน้ำใช่ไหมโรน้ำ คูณ G คูณเท่าไหร่ครับ สิบแปดเซน ก็แทนด้วยสิบกำลังสาม คูณสิบคูณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ พี สอง ล่ะได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ พี สอง เท่ากับโรน้ำ คูณ G คูณเท่าไหร่ครับบวก ไดมิเตอร์ของ อท่อนะยี่สิบสองเซนก็เป็นยี่สิบเซน สิบกำลังสาม คูณสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง ได้ สองพัน ปาสคาลเหมือนเดิมตอนนี้ค่า A และ area ตัวนี้นะครับ A เป็นทรงกระบอกนะครับพายส่วนสี่ โจทย์ให้มาเป็น diameter นะครับก็เป็น สองส่วนร้อยทั้งหมดยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ พายส่วนคูณสิบกำลังลบสี่นะครับ ตารางเมตรอ้าวก็แทนลงในสมการนี้เลย ตัวแรกเลย ครับให้เป็นสมการหนึ่งกันแล้วกัน แทนลงในหนึ่ง ก็ได้แรงดันที่ต้องการ F เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บวก สองพัน หมดหารสอง คูณพาย สิบกำลังลบ สี่ นิวตันนะครับ ดีซีได้เท่าไหร่ สามสิบแปด สามพันแปด หนึ่งพันเก้าร้อย พาย คูณสิบกำลังลบสี่หรือได้เท่าไหร่ ศูนย์จุด หนึ่งเก้า พาย นิวตัน เรียบร้อยแล้วนะครับ